ได้ข่าวว่าช่วงนี้การ์ดโปเกมอนใหม่ออก เพราะฉะนั้นเราเดินไปที่เซเว่นแล้วก็ เออสั่งการ์ดโปเกมอนผ่านเซเว่นแอปอะครับเขาบอกว่าของมาถึงแล้ว ไม่เป็นไรครับ การ์ดชุดใหม่โปเกมอนอัคคีสีเกลือ
จุ่มโชคจกเกลือ
เฮ้ย มันใช่เหรอวะ ก็อย่างที่บอกครับโปเกมอนอัคคีสีครามสีเกลือนะครับ ก็เป็นแพ็คของเซเว่นนะฮะ อันนี้จะเป็น special pack ที่จะมีสองซองกับการ์ดแถมอีกหนึ่งใบนะครับ ก็จะมีโกส ปูริน แล้วก็พาโมนะฮะ จริงๆก็อยากจะเปิดตั้งแต่วันแรกที่ออก แต่ว่าเซเว่นแถวบ้านไม่มีต้องสั่งในแอปให้เขามาส่งนะครับที่เซเว่นอีกทีหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกคือเดือนนี้การ์ดที่ผมต้องเปิดมันมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเรามาเปิดกันทีเดียวเลยดีกว่าหกซองนะฮะการ์ดน่ารักว่ะ ก็เนื่องจากว่าคลิปเรามีเวลาจำกัดนะครับ <laughs> เราต้องรีบเปิดนะครับ เดี๋ยวมันเกินสามนาทีนะฮะ มา ซองแรก บริลดิรัส โอ้ย ชอบ art แบบนี้มากเลยอะผมอะ เออเราก็ลืมบอกนะครับ เซตนี้นะครับ การ์ดแพงสุดก็คือลิซาดอนนะฮะ ลิซาดอนแบบภาพสวย ซึ่งเหมือนกับว่าเขาจะขายกันประมาณแบบเอ้ยหลายผมว่า ห้าพัน ได้อะเออ ก็ถือว่าเป็น chase card หรือว่าการ์ดที่เราอยากจะได้ในภาคนี้ โอ้ฮิคาริ โอ้ย น่ารัก บูนี่เป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากเลยรู้ป่ะ ตอนเล่นเกมภาคสองครั้งแรกอะ แต่แบบมันเล่นยังไงก็ไม่เก่งจริงว่ะ ตัวปั้นน่ะ แต่ปั้นไม่ขึ้นน่ะ อุ้ย ข้างหลังมีอะไรเรืองแสง เฮ้ย แต่เมื่อกี้แพ็คแรกนี่เราเกลือไปแล้วนะ ของแพง ของแพง ไม่แพง แป๊บเดียวเท่านั้น หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เฮ้ย การันตีหน่อยไม่ได้เหรอ มา ภูเขาตาลาย มูมา มูมาขาเก โดเบิล เอ็มเพล อู้ แต่ไม่ใช่ภาพสวย แต่ก็โอเค มันใบอย่างนั้นมันประมาณสักห้าสิบบาท หกสิบบาทอะแล้วแพ็ค <laughs> มันแค่เท่าทุนอะลูกอมประหลาด โกส มิมิคิว โทเกเดมารู
เป็นยังไงบ้างล่ะไอ้หนูทุเรศ
ภาพสวยดี อันนี้น่าจะประมาณสัก แปดสิบถึงร้อยหนึ่ง และซองสุดท้ายเรา ไอ้ทุกคนมันจะไม่มีอะไรจริงเหรอวะ มันจะไม่มีอะไรจริงเหรอ คนมันจะซวยก็ซวยอย่างนั้นเหรอ แมมมู อุ้ย เครอาร์ต ดารุมักกะ คิบาเนีย และใบสุดท้ายเรา จะเกลือไหม
จะเกินไหมจะเกินหรือเปล่าจะเกินจริงไหมจะเกินหรือเปล่า จะเกินจริงไหมจะเกินหรือเปล่า
วันเดอร์แพด พัง ล้มละลาย